สบายดีพี่นอ้องวันนี้ก็สินจะเน้นคลิปที่น้นองชายวันทรงไม้แล้วน้อ่น้องน้องชายสุวรรณทรงไม้วันนี้กะเป็นคลิปลูกกาน้อพี่น้องเป็นเอื้อยวานเนาะลูกสาววานแล้วก็ลูกสาววานเนาะล้างพวกกาที่บ่มีหน้าพี่นอ้องตาอีโตน้เนาะดำหนาบ่มีหนา้าดำหน้าเปวันแล้วแล้วอันตรงที่บ่มีหน้าค่นเนาะอสองสามหายแล่วพี่นอ้องนำได้หลายดอก น้ำประมาณซา,าวงไฮเนี่ยแหละพี่น้องแต่เขาบอกมีน้ำแล้วเขาก็เลยดำสะาดเนาะปกติก็ทีิลเลเลยหละบฝันนี้เพราะว่ามีน้ำฝนแล้วแต่ว่าอยู่ที่แบบว,ว่าอากาศอยู่ที่ว่าฝนจะอำนวยฝนจะเมตตาตกเดือนไหนก็ดำเดือนนั้นพี่น้องรอน้ำฝนยันเดียวเนาะก็เขาบอกว่าแล้วแล้วตรงที่แบบว,ว่าไฮสอมซำไฮเนาะตะมีเหลือไอ้เมฆลายเนาะพี่น้องเพราะว่านาวานัานเมล็ดลายเนาะนาวันน้อย ซาไปไฮเลยนพี่นอ้ามมานนนองกะถามว่าเฮ็ดเฮ็ดนาพอกินบ่เขาแต่ไม่ไพอเราพี่น้องเ่าวปีหนึ่งก็ได้บะคอนลอยพี่น้องสอบอนันสี่ห้าสิบประสอบแล้วพี่นอ้องกินกระสิบเหมือนอะไรพี่น้องที่เหลือก็ซื้อกินเาพี่น้องซื้อกินกระแพงแพง,แพงกระสอบสองพันสองพันกินแร่ทิศหนึ่งสองทิศพี่น้องวันก็กลับลงสาบวานันก็ต้องส่งเงินมาเพื่อให้แม่เนาะแล้วก็นอก้องที่อยู่ทางบ้าน ถ้าใครที่แบบว่าบอู้หเนาะแบบว่าเออมาเห็นงานเนี่ยเดือนเดือนหายไปใส่หมดไม่ได้หายเนะพี่น้องส่งมาทำบ้านส่งให้ลูกซื้อขนมซื้อขนมกินซื้อคือว่าและข้าวหมดก็ต้องซื้อขาวพี่น้องขาต้องคแยังคนในครอบครัวฮะผมเป็นว่าฮะเห็นงานเราเก็บอย่างเดียวเพราแค่พี่น้องเห็นงานก็ต้องรู้ว่าส่งมาบ้านจัดสรรกันคือส่งมาบ้านนั่นแหละพี่น้องมาเห็นงานเดือนเดือนจะส่งมาบ้านส่งให้ถูกว่น ยังดีเราพี่ดาวมีงานมีการดีๆให้เห็นเนาะอ่ะบอลล์ไลน์ระยะห่างพี่ดาวอันสิพาไปชมคลิปนะสุขคารุกกาแต่ว่าคุมีนามน้อพี่ดาวเนาะอันแล้วแชร์จังได้กับผู้รับรองเราไปดาเนาะกับผู้เับรอแต่ว่าเขาบอกว่าโลกตฏิกิรกยาลงกาเนาะว่าน้องชายวานก็เวลาพากเสียงคนก็บอกสาระน้องแบบว่าเสียงคนใหญ่ๆเนาะแต่บอกว่แต่ดูจริงคนก็บมโหมอยู่น้องชายวานเอง่นาะจังได้กะ ถ้าน้องบอบผิดพลาดยังก็ขอโทษเขอใครได้พี่น้องแต่ก็อยากให้นําเสนอว่าเออ่ทำนาทําบ้านหวานอย่างใช้วิธีดั้งเดิมของชาวลาวเราเราผนจากฟ้าเมตตามาก็คมีน้ำฝนกินมีนาเห็ดมีข่าวมีนาเห็ดนาอะไรพี่น้องมีข่าวกินอนักน้องสิ่งใดก็ฝากติดตามชมคลิปที่น้องชายบ้านชมได้เลยนะขอขอบคุณค่ะขอบใจหลายๆ ก็ไปเบิ่งกันเลยเฮ้ยมันนี่กัเอ,อ่อมาโลก,ก้าเนาะบ่มีน้ำตามเคยมาว่านีด่ดำหน้าขัวแล้วระเด้อแล้วะเด้อดำหน้านขัวมาว่าน,นี่ฮะหน้าในเฮือนหน้าในติดบ้านหน้าในเฮือนหันแล้วแล้วอันนี้มาโลก,กานาทงเนาะอากาศกับสิบประมาณน,นี้ อัดวิดีโออัดปริจการช่วยอ,อ,อะไรมาจะรูมาต่เลียว <c oughs> ยเป็นผู้ชายสองโจนแต่มาจริงจังตังใจตังใจป๋าได้ล่นตา ให้มาปลนใจสงไม่เบิดมีอยู่ท่อใดหัวใจตั้งใจตั้งใจดีได้ตาจมูกะมเกินะหลกก้า,กาว่ามีน้ำเนาะพี่น้องประเทศลาวน้ำไปฝนอาตก อยูขึ้นไปปีงปะทูอะดังไฟแล้วกับปีงปะทูนั่นึืงาแนึงอัดคลิปก่อนงานโะดเลยตาไละดอยมันเลยไม่เล้ปใส่ก็จะลืมตึกติดขำมานํำเดยอจอะไ้แม่ละบาท โลกาฝนมาตกอยู่อจายูมาเดมาเดโลกาโลการีะบาหากะลกเนาะได้ประมาณสิบมัดส่ามัดแล้วล่ะนี่นะฝุ่นฝุ่นอันกัไอตังเมอันนี้ก็บอยอันนั้นก็กินอันนี้ก็แก้วตามาเาเษฐี เศรษฐีคนจนเศรษฐีรวยที่สุดในบ้านยางสูงอ่อยากใ้แตกีแหวมดใส่ใส่ทุ่งตีนโลกกาก็มีนางไฮโซบอยักซิว้าและความไฮโซของนางงามแพนเค้กนี่แพนเค้กที่สอง ค <laughs> า,าเซียลงยูทูบได้นี่คนเห็นเบิดประเทศทั่วประเทศได้อ, <laughs> อีกนาทีเดียวอันนี้มันได้สามนาทีแล้วสี่โลก,กาบามีน้ำยั่วจ้าไพจะดีมาลกซอยแน่ ชิจ้างดอกชิกโตดอกิจ้างดอก่ามมี่ามมีเงินจ้างกะนี่แหละเอาเฟรซเฟผู้สาตอนนี้แหละเอามื่อน้ำเลยบ่อยากแต่งหรือว่าเอาแพนเค้กนี่บ่แพนเค้กคนนี้โสดอันนั้นก็สดสดมาเลยทุกคนในครอบครัวหลังนี้โสดมาเลย มีแต่คนโสดนะจ๊ะโสดโสดบรรยากาศดีๆอยู่ประเทศลาวดีบดีผู้ผู้แต่วหน้าตาตอนนี้ันดเบิดแล้วนว่ออากาศมันดีเกินไปบพี่อันนี้แพนเค้กอันนั้นอัอัมพัชลาภาอันนี้แพนเค้กอันนั้นอัมพัชลาภาอันนั้นอันนั้นบอยประกอน อันนั้นมีมีอะไรอะชมพูหรออะไรอะชมพูยังชมพูหรอตตริยาเหรอสาลาฟคนอกเลยเนี่ยค่ะบอกคนบอกว่าให้เห็นหน้าคนบอกได้รอเด้อคนบอกดูสันทกรรมเด้อสุนทกรรมรีวมาลกกาซอยเน่มาลูกกาซอยแนอยู่บ้านอย่างสูงเมืองเชียงพรแขวงสวรรคเขตนี่ สปปลาวเนาะมาจากอเมริกาอเมริกาเขามาซอยแน่ยจะะักดานบ